เสียงเพลงสะกดใจ อี๊ดกบบิลลี่แมวรวมพลังความมันระดับตำนาน เมื่อค่ำคืนวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาแจ้งวัฒนะ กลายเป็นสนามรบทางดนตรีที่เต็มไปด้วยความมันระดับตำนาน เมื่อสี่ขุนพลเพลงร็อกแห่งยุค 90 อีทฟลาย กบแท็กซี่ บิลลี่โอแกน และแมวจีรศักดิ์ปลุกพลังแฟนเพลงด้วยการแสดงสุดพิเศษที่ทั้งแน่น ทั้งเน้นความประทับใจจนเวทีแทบทรุด เปิดฉากด้วยการรวมพลังครั้งสำคัญของทั้งสี่ศิลปินในเพลงเมืองใหญ่ของพี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์เพื่อรำลึกถึงอดีตคนดนตรีที่จากไป เสียงร้องที่กลมกล่อมกับบรรยากาศที่อบอุ่นทำให้ทุกคนในฮอลล์รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปสู่ยุคทองของเพลงร็อกอย่างแท้จริง อีทฟลายมากับเพลงฮิตที่คอร็อกต้องโยกตามอย่าง 2000 และใบไม้ก่อนจะสานต่อด้วยบินที่ทำให้คนทั้งร้านต้องลุกขึ้นมาเต้นไปพร้อมกัน ส่วนกบแท็กซี่ก็นำเพลงฮิตอย่างนานี่นาวพร้อมโชว์ลีลาควงไม้สุดเท่และคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ มาร้องด้วยพลังเต็มร้อยที่ทำเอาแฟนเพลงใจละลายฝั่งแมวจีรศักดิ์ก็ไม่ยอมน้อยหน้าจัดหนักกับเพลงในตำนานทางใครทางมันและนักโทษประหาร ที่กระแทกใจคนฟังทุกคำร้องปิดท้ายด้วยเพลงเศร้าที่สะกดทุกสายตาอย่าง โกรธไม่ลงและพายุในใจที่เรียกน้ำตากันไปเป็นสาย และมาถึงบิลลี่โอแกนเจ้าพ่อเพลงอกหักตลอดกาลก็ comeback ทวงบัลลังก์ด้วยเพลงอย่าง ฟ้าคงสะใจและอยากตะโกนที่คนทั้งร้านช่วยร้องตามกันจนเสียงดังกึกก้อง ก่อนจะเปลี่ยนโหมดเป็นเพลงสนุกสนุกอย่างลาออกและจนแต่เจ๋งที่โยกหัวกันมันสุดๆ นอกจากเพลงฮิตของแต่ละท่านแล้วยังมีช่วงอะคูสติกและ cover เพลงคนดนตรีรุ่น 80s 90s ที่หาฟังยากในยุคสมัยนี้โดยโชว์ชุดนี้ทำมาเพื่อแฟนเพลงชาวร็อก 80s 90s ทุกคน ไฮไลท์ของงานคือ part พิเศษที่ทั้ง 4 ศิลปินร่วมกัน cover เพลงร็อกระดับตำนานในแบบฉบับของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเธอปันใจของอัศนีวสันต์หรือปากคนของเต๋อเรวัตเสียงดนตรีที่แตกต่างจากต้นฉบับแต่กลับลงตัวอย่างน่าอัศจรรย์ทำให้แฟนเพลงตะลึงไปตามๆกัน ปิดฉากด้วยเพลงอย่าหยุดยั้งจากดิโอลานโปรเจกต์ที่เสิร์ฟความประทับใจแบบจัดเต็ม สมศักดิ์ศรีโปรเจกต์ใหญ่ครั้งแรกที่เป็นการรวมตัวของขุนพลเพลงร็อกระดับตำนาน คอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความทรงจำของแฟนเพลง แต่ยังเป็นการย้ำเตือนว่าร็อก จะไม่มีวันตายแฟนๆเตรียมตัวไว้เลยเพราะครั้งหน้าจะยิ่งใหญ่และมันกว่านี้อีกแน่นอน ติดตามได้ที่ Fly อังกฤษ Fly วงร็อกสัญชาติไทย ก่อตั้งวงเมื่อปีพ.ศ. 2539 ถึง 2547 ในสไตล์ alternative rock ภายใต้สังกัด GMM แกรมมี่ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยมีเพลงฮิตอมตะอย่างเช่นเพลงชาวนากับงูเห่าเพลงบินและเพลงใบไม้เป็นต้น จีรศักดิ์เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2513 ที่ตำบลตำลุง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง เป็นบุตรของปฏิชัยปานพุ่มมารดา มีพี่ชายคือสุภวัฒน์ปานพุ่ม หรืออริน เล็กวงทีโบน และจิรวัฒน์ปานพุ่ม และเป็นญาติกับพัชรพลปานพุ่ม นักร้องนำวงไอแซค จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง